โลเอาบาทึดบ่มีแน่บ่
มีเด็กอยู่เหนือ
เออน่าสิไปโจมเอามาเนาะโตบอกจังใดก็ให้ได้แต่ พอใหญ่ไม่ใหญ่ก็ยังดี
เอ้ยได้กินอยู่ดอก
ลงมาลงมาบ่ได้ดอกก็อีกแม่แล้วเขาที่ ของลูกเมียเขาบ่มีของเอิญมาให้เบิด
เอ้ยถ้าลูกเมียมี
ผู้ใดก็สร้าง
ถ้าลูกเมียมี
ผู้ใดเขาบอกกับแม่แล้วเขาบอกว่าผู้ใดบ่เอิญก็สร้างอะต้องเอิญมาเด้อมาเฮา
ก็นั่นแหละมัน
ต้องเอิญเอามาเพื่อนผู้ใดเขาบ่เอิญก็สร้างแหมว่า
คนของเฮา
เออมันเป็นบุญบารมีของเขาเองเอิญเขาเลยเขาน่ะ
เขาสิมาบ่มาก็เรื่องของเพิ่น
เออ
คนใดเพิ่นคนนั้นก็เพิ่น
คนมาอยู่แล้วแหละยามสากยามหยังคนก็มาให้พรลูกพรหลาน แต่มันอยู่ที่ว่ามาเฮา
เช้าก็ต้องไปหาอยู่บ้านอื่นอยู่ดีๆมันหายหมดเลย
สิแต่งเอิ้นบ่
นั่งหยังอยู่
ดอกไม้มันหล่นสงสัยลมมันแห้ง
ดอกขาวก็ได้
เอ้ย
เดี๋ยวค่อยไปหา
เอาต้นขาวๆดอกขาวๆมาปลูกไว้ดอกนี้
เออค่อยว่าสิเอาต้นมะลิมาปลูก
ดอก เออดอกอีหยังนั่นเขาเอิ้นดอกพุดดอกหยังนั่น
ดอกเหลือง
เออดอกพุดดอกบดใหม่โบราณโบราณปลูกอยู่น้ำสวนเฮานั่น พอถึงเวลายาม พิธีกอกพิธีกรรมจะได้เอามา
มันเอา
ให้ละหัวหมูแหม่
โอ้ยังอยู่ในหม้อเดียว
ดอกเข็มก็เอาดอกสีขาวนะ
เออ หัวหมูนี่ต้องเอา ใส่ใบตองได้ใบตองสามสั้นเด้อจังสิสำลิดผล นี่
มันมาตัด ตัดมาหายไปตองมาเลย
แล้วก็อีเทเขาต้องเป็นคนยกเพราะว่าเขาซื้อมาให้เขายก ให้เขาได้มีงานเฮ็ด เขามีงานเฮ็ดแล้วก็เขาก็เลยแล่นไปซื้อหัวหมูว่าอุ้ยเสร็จเอาพอดีเลยแล้วเขาเทเขาจะได้บอกพ่อบอกแม่เขานะว่าเออเขาได้มีงานเฮ็ดแล้วเด้ออย่างสี่นะ นั่นแหละ
เก็บไปเก็บคนนั้น
เออมันก็มาประจอบกับศาสตร์พอดีนะ เออพอเดี๋ยวเผื่อพอปู่เข้ามาเพิ่นก็สิว่าเออลูกหลานอยู่จังใดแบบนั้นแบบนี้ว่าเออ
เดี๋ยวเขามาดิเขาโปรยมาแล้วทำไม
นั่นแหละ
มือลองเงินอยู่น้ำวัดสิ
คือค่ะคือค่ะ
ได้ออกใน
เพิ่นสิบ่ไปอยู่ดอกมั้งวัดนี่เอาเพาะนี่
ไป บ่ได้เอาไปให้กูกินแน่เนาะว่าสิ เอ้ยสิให้หาบอยู่ดอกอีพ่อเอ้ยมื้ออื่น
เออเดี๋ยวค่อยตักอะไรให้นะซาเนาะ ค่อยตักอะไรเฮ้ย
หาหัวลำโพงมาเปิดในเบิ้ง สะเบิ่งเบิ่งงานก็คุยยังแต่แหละ อันยาวอันหนึ่งเห็นอยู่คุณบ่นี่ สารยังสี่แหละ
เนี่ย บ่เห็นเขามีอะไร
พักเดี๋ยวค่อยต้มที่หลังเนาะพัก
เขาเห็นแต่ต้นดอกนั่นแหละ
เอ๊ะไปจมหัวหมูใส่ถาดไป มันหนัก
ไม่นะไม่นะจะไปหาดอกไม้เพิ่ม
74 บาท
น้ำครบแล้วแหละนะ
ครบแล้วปะ
แล้วไฟมันครบไม่ครบแล้วมั้ง
ใส่ผ่านหน่อยก็บ่เอา
ก็ต้องเฮ็ดให้ครบ นี่อย่างนี้คนหญิง ไม่ต้องใส่ใหญ่หรอก